น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ไหมตราด รอดไหม
เนี่ยแหละในจุดที่พี่บอกว่าถ้าจูนทีมไม่ลงตัวแล้วยิ่งใหม่ยังไม่มีเวลากับทีมนะแต่ว่าทูก็ยังอยู่เงี้ยแต่ถามว่าในช่วงเวลานี้พี่มองว่าตราดเป็นทีมที่เปลี่ยนโครงสร้างเยอะ
อืม อืม เออ
การเล่นระบบยากแล้วเมื่อไหร่เจอทีมถ้าต่างคนต่างมาเนี่ย
อืม
ตราดเป็นทีมที่เล่นแรกเล่นเหมือนลำปาง
กลัว ไม่กลัว
ย้อนกลับไปคำนี้
เออเออโอเค
ตราดเป็นทีมที่เอาอะ
อ่ะเห็นภาพแล้วทีนี้ไปดูอุทัยกันหน่อยก็แล้วกัน
แบ็คได้วัฒนามาเป็นเซนเตอร์คู่ได้
อืม
อืม
อ่องทูเป็นตัว
เออ
playmaker ได้
โอ้โห
เฮ้ยมันใช่อ่ะมันใช่อ่ะมันใช่ที่
อืม
ตัวดีแล้วกันตัวดี
บอกใช่เสริมมาแล้วมันที่เขาขาดพอดี
เออ อ่ะแล้วเออ
รอดไหม
เฮ้ยพี่ว่าลุ้นๆกับลำพูนเลยนะถ้าเสริมอย่างเงี้ย
เหรอ
โอ้ โอ้แปลว่าอยู่เกือบจะขึ้นมา
จริงๆ
top 10 เลยนะท้ายที่แชมป์ที่ 2อย่างนครปฐมซึ่งเสียโค้ชไปจุดนะ
แชมป์เหลือแชมป์
ทุกอย่างมันเปลี่ยนวิธีการเล่นสไตล์การเล่น
ไอ้ผู้เล่นต่อให้คุณอยู่กันมานานแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่หัวมันเปลี่ยนอ่ะ
บอลเปลี่ยนโค้ช
แต่ถ้าพี่ธงอยู่พี่ยังเชื่อว่าแกยังเกาะกลุ่มที่หนีตายได้อยู่
เอาให้รอดให้ได้
แต่ตรงเนี้ยถ้าจะเล่นเพื่อแฟนบอลจริงๆอ่ะพี่ว่าเหนื่อย
สามทีมน้องใหม่พี่จุนตราดอากีนาโดทิตเวียสอนศรีลีดอโคเฮนจอฟเฟลิเป้แล้วก็โค้ชอย่างคองพลดาวเรืองกับพี่ใหม่สันติชัยเผือก
ใหม่
และหน้าเป้าอีกคนหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่ครับเอวันโดบาลูสตาเพิ่งมาวันสุดท้ายเลยเอวันโดของ
อ่า เออเออ
เอวันโด
เทโรเก่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เอวันโด
ที่อยู่ นคร
ที่เคย
ใช่ใช่
มา
ตัดผม
นคร
จากนครใช่
ไอ้นี่ป่ะตัดผมไอ้
อ่า
ที่มอฮอกอ่ะ
โมฮอคป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ไหมตราด รอดไหม
เนี่ยแหละในจุดที่พี่บอกว่าถ้าจูนทีมไม่ลงตัวแล้วยิ่งใหม่ยังไม่มีเวลากับทีมนะแต่ว่าทูก็ยังอยู่เงี้ยแต่ถามว่าในช่วงเวลานี้พี่มองว่าตราดเป็นทีมที่เปลี่ยนโครงสร้างเยอะ
อืม อืม เออ
การเล่นระบบยากแล้วเมื่อไหร่เจอทีมถ้าต่างคนต่างมาเนี่ย
อืม
ตราดเป็นทีมที่เล่นแรก
อ่า
อ่า
แรกแล้วเละ
ไม่กลัว
เล่นเหมือนลำปาง
ไม่กลัว
ย้อนกลับไปคำนี้
เออเออโอเค
ตราดเป็นทีมที่เอาอะ
อ่ะเห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้วน่าเห็นภาพแล้ว
เอาแค่นี้ ชัดเจนนะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะทีนี้ไปดูอุทัยกันหน่อยก็แล้วกันเติมตัวหลักๆนี่นะขวัญชัยสุขล้อมประตูมือดีนะ
อืม
อืม
เจมส์เบรฟอร์ดนะแล้วก็วัฒนาพลายนุ่มโอ้
อืม
อืม
อดีตกัปตันเมืองทองนะ
อืม
อ่า
อิรฟานดอนเลาะสุมัญญาปุริสายอองทูด้วย
อ่า
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าอุทัยเนี่ยนะการจัดการทั้งเรื่องของการบริหาร
มีสนามซ้อม
ดีเลยใช่
เรื่องของนอก
มีสนาม
ใช่
สนามเอง
ซ้อม
ใช่
แล้วเรื่องของการไม่ล้วงลูกปล่อยให้ทีมงานโค้ชทำงานเนี่ยเขาบอกว่าดีมาก
ใช่
พี่จุดมองว่าอุทัยเป็นยังไงกับน้องใหม่ทีมนี้
ดูอุ่นเครื่องแพ้บุรีรัมย์ 1-2 แล้วก็วิ่งพี่ตามดูอุทัยเลยนะตอนคอมเมนต์บอล
เออ
AS Play
อ่า
พี่ดูอุทัยตลอดพี่เห็นพัฒนาการตั้งแต่ไอ้โค้ชเทอร์ทำ
อ่า
แล้วก็จนมาต่อด้วยน้องอีกคนที่ทำเนี่ยแล้วก็มอง
พี่เทิด
อืม
ภาพเนี่ยเอ้ยทีมแล้วได้สวนตัวอย่างเงี้ยวิธีการเล่นตัวหลักอยู่ที่เป็นแกน
อืม
และได้ตัวที่มีเทคนิคอย่างสุมัญญามามีความเขี้ยวอิรฟานมาเล่นตรงแบ็คได้วัฒนามาเป็นเซนเตอร์คู่ได้
อ่า อืม อืม
อืม
อ่องทูเป็นตัว
เออ
playmaker ได้
โอ้โห
เฮ้ยมันใช่อ่ะมันใช่อ่ะมันใช่ที่บอกใช่เสริม
ตัวดีแล้วกันตัวดี
เออ
มาแล้วมันที่เขาขาดพอดีไม่ได้เสริมมาแล้วมาทับกันเองขวัญชัยก็โอเคประตูตอนเนี้ยถามว่าประตูเขาต่างหากที่น่าห่วง
ถูกที่ถูกทาง อืม
ประตูถ้ามีก็มีไอ้รูปหล่อชื่ออะไรนะ
อืม
ที่เขาอยู่บีจีพี่
อนุรักษ์เหรอ บอกลูก อ๋อใครวะ
ไม่ใช่สิ
เรื่องนี้เจ๊จะไม่ยุ่งเพราะเจ๊รักสยามแยบไปแล้ว
โอ้ยลืมเลยชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรฮะประตูอีกตัว
รอรออ่ะ
เรารอธงชัยสุโกกีเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเปิดเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ดูหน่อย
บุญเกียรติไอ้ตีอ๋อตีอ๋อน้องพี่เอง
เออบุญเกียรติเออตีตี น้องเอียวเหรอหล่อหล่อนี่คือน้องเลยเหรอ
น้อง พี่ไปเอามาอยู่จากราชนาวีมาอยู่อยุธยาตอนนั้น
อ๋อ
อ่าใช่ใช่บุญเกียรติวงศาแจ่มก็จะเป็นมือหนึ่งปีที่แล้ว
ใช่ตี
โอเค
ใช่
แต่ปีนี้มีขวัญชัยมา แย่งกันหน่อยมาแย่งกันหน่อย
มาเบียด แต่ถ้าถามว่าแอคซีฟตีดีแต่ขวัญชัยจะได้ออกลูกที่บอกว่ามีปัญหาบางครั้งเสียง่ายแล้ว
อ่า
อ่า
เหวออะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่า
แล้วด้วยรูปร่างด้วยบางทีลูกกาอากาศอาจจะแบบมีปัญหาแล้ว
อ่ะเชียร์ตี เชียร์
รอดไหม
รอดไหมเฮ้ยพี่ว่าลุ้นๆกับลำพูนเลยนะถ้าเสริมอย่างเงี้ย
เหรอ
โอ้ โอ้แปลว่าอยู่เกือบจะขึ้นมา
จริงๆ
top 10 เลยนะถ้าอย่างเงี้ย
เอางี้แล้วกันทุกปีไทยทีมน้องใหม่จะมีหนึ่งทีม
อืม
ขึ้นบนสุด
อ่า
อืม
และอีกสองทีมเนี่ยค่อยว่ากัน
จะฮอตสุดไอ้
เออ
เออ
สองทีมจะเสี่ยงสุด
เท่ากับว่าถ้ามองจากตรงนี้
โอเคโอเค
ทีมแรกคือใครนะทีมแรกคือ อ่า
ตราด
อะไรอ่ะตราด
อืม
อ่า
ตราดกับ
เสี่ยง
ตราดยังแย่กว่าทางอุทัย
อืม
ใช่
โอเคเหลือสุดท้ายแล้ว
โอเค
อืม
เหลือแชมป์เหลือแชมป์
อ่ะ
เหลือแชมป์
ปิดท้ายที่แชมป์ที่ 2อย่างนครปฐมซึ่งเสียโค้ชไปพี่ธงไปทำบีจีแล้วก็ได้โค้ชอย่างอะไรนะอับบาอะไรสักอย่างไหม
เหลือแชมป์ แต่แชมป์เนี่ย โคตรน่าห่วงอะ อ่าอักบาของโค้ชสิงคโปร์
เข้ามาทำ โอเคแล้วก็ได้เลสยาโบกลับมาเนาะจิตปัญญาที่สุดดูโรซินมี่กนกพลบุษปาคมแล้วก็กัปตันช้างกฤษดาวงแก้วจากฟุตซอล
อ่า
ก็ได้ยืมตัวอีก1ปี
ใช่
1ฤดูกาลอ่ะไหวไม่ไหว
ไม่โกรธกันนะ ไม่โกรธกันนะ
<laughs> ไม่กด
จริงๆอ่ะพี่ว่าแฟนของผมอ่ะถือว่ามาถึงตรงเนี้ยถือว่าเขาได้กำไรแล้ว
รู้ดี อืม
อืม
และกำไรเนี่ยจะยืนระยะได้นานขนาดไหน
อ่
อืม
และด้วยสไตล์โค้ชพี่ก็มองว่าโอเคแล้วโค้ชคนนี้พี่ก็รู้จักแหละในสไตล์อะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมที่พี่มองว่าผู้เล่นน่ะแทบจะไม่ได้เหนือกว่าใครเลยอาจจะด้อยทั้งหมดกับที่เสริมมาแล้วในคุณภาพที่เล่นแต่สิ่งที่มีคือความสัมพันธ์ในชุดเก่าๆที่มัน
า อืม เออจริง
อืม
ต่อยอด
แต่ประเด็นคือพอมันเปลี่ยนโค้ชนะพี่จุนนะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนวิธีการเล่นสไตล์การเล่น
ไอ้ผู้เล่น ต่อให้คุณอยู่กันมานานแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่หัวมันเปลี่ยนอ่ะ
บอลเปลี่ยนโค้ช อืม
แต่ถ้าพี่ธงอยู่พี่ยังเชื่อว่าแกยังเกาะกลุ่มที่หนีตายได้อยู่
เอาให้รอดให้ได้
แต่ตรงเนี้ยถ้าจะเล่นเพื่อแฟนบอลจริงๆอ่ะพี่ว่าเหนื่อย
ใช่
อืม
ถ้าเทียบก็พอๆกับหนองบัวในฤดูกาลที่ผ่านมา
อ๋ออ่า
อืม
เล่นฤดูกาลแรกที่พอได้แชมป์
เออเออเออ
แต่พอขึ้นมามันยืนระยะไม่ได้
คือโอเคอาจจะแบบเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัวไม่เหมือนลำปาง
มันเหนื่อยตรงนี้
อืม
แต่ว่าโอกาสรอดก็ยากอยู่เหมือนกัน
ยากอยู่
อ่า
ก็เท่ากับว่า
เป็นทีมที่เสี่ยงสุด
ถ้าเราเรียงสามทีมน้องใหม่
เออ
อุทัย
อ่า
ตราด
ตราด
ใช่
และนครปฐมน่า
นครปฐม
นครปฐมใช่
ห่วงสุด
เท่ากับว่า2ทีมเนี่ยลุ้นส่วนอุทัยพี่จุนมองว่าน่า
น่าห่วงสุด
ขึ้น
จะรอด
น่าจะรอดเลย
น่าจะเผลอดีที่สุดด้วย
ดีที่สุดในกลุ่มที่มาด้วย
ในกลุ่มน้องใหม่ด้วยโอเค
ครับ